ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็จะมา <coughs> เยี่ยมชมครับของอร่อยเลยครับเอ่อเอ่อตอนนี้เราจะมาแนะนำอะไรครับ
ขนมจีบค่ะ
ขนมจีบครับเออเจ้าของชื่ออะไรครับ
เหนียวค่ะ
ชื่อเหมียวอยู่บริเวณไหนของ ประเทศไทย
อยู่ ติดวัดบัวอำเภอโนนสูง
ติดวัดบัวอำเภอโนนสูงโคราชเนาะ
ค่ะโคราช
อยู่ ติดชื่อร้านว่าร้าน
ร้านกาแฟบ้านเราค่ะ
ร้านกาแฟบ้านเรานะครับขนมจีบอาหารเครื่องดื่มนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม หก หนึ่ง หก หก สี่โอเคไหมโอเคครับอ่าวันนี้ได้ข่าวว่ามีเราเราไม่ได้ทำขายโดยเฉพาะทำเฉพาะภาษาโคราชเนาะ
ค่ะ ใช่
อ่าแต่เก็บกกลิ้น
ได้ค่ะ
เอ่อเราก็เฉพาะเอ่อที่คนมาออเดอร์ตามเพจเพจบ้านเราเนาะเพจเพจบ้านเราร้านกาแฟบ้านเราก็จะมีออเดอร์นะ
ใช่
เอ่อเมื่อเมื่อวานเนี่ย เอ่อมาเช่าส่งจากสักกล่อง
มื้อเช้าจะเป็นชุดเบรกจะทำให้เขาเป็นกล่องเล็กค่ะ
ชุดเบรก กล่องเล็ก
ชุดเบรกก็ยี่สิบเอ็ดชุด
ยี่สิบเอ็ดชุดกล่องกล่องละเท่าไหร่
กล่องละสามสิบห้า
กล่องละสามสิบห้าไอ้นี่กล่องใหญ่เนาะ
ค่ะ อันนี้กล่องใหญ่หกสิบบาท
กล่องใหญ่หกสิบบาทมีจักอัน
เก้าลูกค่ะ
เก้าลูกหกสิบบาทอ้าวเรามาดูครับนี่กาแฟบ้านเราแต่ว่าเป็นเอ่ออ่าเขาเรียกอะไรขนมจีบ
ขนมจีบค่ะ
ตามตั้งแต่ โอ้อยากจะเนาะ อ่าโอเคครับแต่นี่ เอ่อ มันคุณสมบัติพิเศษยังไงโฆษณาหน่อย มันอร่อยขนาดไหนมันหอมหรือทำด้วยอะไรยังไงหรือทั่วๆไปทำด้วยหมูไก่เห็ด
ก็ มัน มันก็อร่อยเป็นทำด้วยหมูค่ะหมูล้วนๆไม่มีค่ะ
ไม่มีเห็ดไม่มี ผักมีผักนิดหน่อย
ค่ะ ผักก็จะมีแครอทให้สีสันแล้วก็ให้วิตามินแล้วก็หอมให้เพื่อความสวยงาม
อืม อืม
วิตามินเหมือนกันค่ะ
หมูหมูหมูล้วนเลยใช่ไหมอ่าแล้วไอ้อันนี้อะไรน้ำจิ้มนะ
ใช่ค่ะ น้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้ม อ่าอะไรนะ
น้ำจิ้มขนมจีบเป็นสูตรพิเศษค่ะ
ไอ้ ซิ่วซิ่วใช่ไหมรู้สึก
ไม่ค่ะผสมหลายอย่างค่ะ
อ๋อหลายเข้มข้น
หลายอย่างเป็นสูตรของของที่ร้านทำเอง
เขาชิมก่อนนะ อืมอืม แต่ผมไม่ใช่อ่าดู
ไม่ใช่คอขนมจีบ
ไม่ไม่นานๆจะไม่ค่อยได้กินเพราะว่าไม่ค่อยมีขาย
<laughs> อ๋อค่ะ ค่ะ
บ้านเราไม่ค่อยมีขายเท่าไหร่นะครับ อืมอร่อย อืม อืมอืมไม่ได้ครับ เดี๋ยวเผื่อไปให้ลูกด้วย ตกอ่ากล่องละเท่าไหร่นะ
กล่องละหกสิบบาท
ตกสิบบาทตกชิ้นละ
ก็จะประมาณชิ้นละเจ็ดบาท
ประมาณเจ็ดบาท
ค่ะ
อืมอ่าด้วย หมูเต็มๆล้วนๆนะครับแล้วก็ ถ้าเราสั่งไว้ก่อนนี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
แต่ถ้าสั่ง สมมติสักเที่ยงจะมาเอา
ได้ค่ะ
สั่งสักสามโมงเช้าได้ไหม
ได้ค่ะมีค่ะไส้สดมีทุกวันแต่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 จะไม่นึ่งนึ่งไว้นึ่งเอาไว้เผื่อขายจะไม่นึ่งค่ะ
อ๋อ อ๋อจะมาปุ๊บซื้อปั๊บไม่ได้จะต้องเพาะ
จะ เป็นบางครั้งค่ะเป็นบางรอบเราอาจจะนึ่งเผื่อไว้ชุดหนึ่งลูกค้าก็มาอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะสั่งก่อน
อืม คุณเนี่ย โอ้นี่เละตุ้มเป๊ะสั่งสั่งล่วงหน้าไว้ก่อนจะดีอร่อยนะครับจริงอร่อยจริงไม่ได้โม้นะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าสั่งถ้าสั่งล่วงหน้ามาก็คือไม่ต้องรอนาน
อืม เดี๋ยวเก็บไปให้ลูกสาว อืมใช่ได้ครับใช่ได้อืมใช่ได้กินเป็นของเบรกเนาะ
ใช่ค่ะของเบรกของว่างบางคนก็กินแทนข้าว
ครับเดี๋ยวไปเก็บให้ลูกสาวครับวันนี้ก็มารีวิว ขนมจีบเพราะขนมจีบนานๆจะมีคนทำเนาะตลาดก็มี แต่ว่าสำคัญคือไม่ค่อยมีมัน มันไม่ค่อยมันมีแต่หมูล้วนนะครับฉะนั้นก็ซื้อมาหาทำเป็นของเบรกของเบรกของฝากแล้วแต่นะครับจะอร่อยสั่งสักก่อนสักชั่วโมง